ซิลิโคนที่คนไข้เลือกใช้ Motiva ขนาด 255 ซีซี คนไข้ของเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัวเล็กเนื้อน้อยหนังบาง ใช้เป็นเทคนิคใต้กล้ามเนื้อ เทคนิคนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีรูปร่างค่อนข้างจะตัวเล็กและเนื้อน้อยมากๆ หลังทำทันทีค่ะ เห็นเต้านมที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ใส่เสื้อผ้าบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะ มั่นใจขึ้นแน่นอน แผลเล็กด้วยการใช้เทคนิคกรวยแค่ 3 วินาทีเท่านั้นซิลิโคนของเราได้เข้าไปอยู่ในร่างกาย แผลของเรานะคะ คุณหมอก็ได้ fix บริเวณราวนมทั้งสองข้างทำให้ไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ แผลเล็กเย็บซ่อนไหม ที่สำคัญเลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน เคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทาง และดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส และผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อนะคะ สวยปลอดภัยมั่นใจเลือกไอดอลลี่ของเราได้เลยนะคะ